ไปแล้ว ไปถือแถวกันเลย เฮ้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องTONG LANGครับผมวันนี้จะพามาตกปลานะครับวันหยุดนะครับตกปลาที่แพกลางบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่บ่อแล้วครับตอนนี้รถเยอะมากเลยครับกว่าจะหาที่จอดรถได้นะครับโอเคครับเราไปเจอกันในบ่อเลยครับผม ครับตอนนี้ถึงบ่อแล้วครับผม มาครับไอ้นาต้าครับนาต้านี่นาต้า ต้องปั้นเหยื่อเลยดูดูเหยื่อด้วย
ยังบ่จบ
สูตรเหนียวหนึบ
ไปซื้อห้ามาอีกไป
ครับไปซื้ออยู่
<laughs> ไปซื้อไปซื้อหยัง
ซื้อเรา นี่ครับเดี๋ยวจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้ว มาลุยกันครับ ตัวปะ ตาตา โอ้เอาแต่ลูกมันไม่เอาแม่มันเลยครับ ว้าว รถตัวใหญ่มากเลย ปล่อยมัน ตกทุนครับตกทุน เนี่ยกุ้ง อ๋อแล้ว ได้แล้ว เอาหลุด เออ ยันไหมยันไหม ไปแล้ว ดึงเรียบร้อยหนึ่งตัว หมานจัด มา ตัวครับผม โอ้สุดยอดเลย แม่แม่กินนะกินลูกครับ เฮ้ยตาตา กิ่งมัน ตึงๆวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปคลิปหน่อยมึงเดี๋ยว
ย้อนเชิงครับ ย้ายไม้ครับ ไม้แห้ว ไม้ที่แล้วแห้วครับ
TONG LANG ขายเหี้ยว
เดี๋ยวลองดูหมายนี้ครับ โอ้ยยังมาขืดเลยวะ แล้วมาแล้ว
มาแล้วครับตัวแรก TONG LANG
อ่า
Okay.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้บ่น้อยหรอกโอ้ ถึงจะตกแฮะ
เอาไม่ใช่อาจารย์
โอ้บ่เลยบ่รอบ่รอเด้บ่ดึงบ่ดึงสายรอเด้เนี่ย
โอ้ ปลารวมปลารวม